ไม่ไปคุยหลังฉากละโอ้โหทางด้านของกูรูนะครับจวกเป๊ป กวาร์ดิโอล่าบอกว่าสร้างภาพติวเข้มกับแจ็คกรีลิชนะครับ ล่าสุดทางด้านของริชาร์ดคีครับกูรูฟุตบอลช่อง บี อิน สปอร์ต เนี่ยวิจารณ์เป๊ป กวาร์ดิโอล่าแค่สร้างภาพออกกล้องนะจังหวะสอนแท็กติกแจ็คกรีลิชแบบออกรสชาติหลังเปิดบ้านจอกับอาร์เซนอลเมื่อคืนนี้ศูนย์ประตูต่อศูนย์พร้อมบอกว่าเป๊ปเองควรทำแบบนั้นที่ห้องแต่งตัวมากกว่าก็คือหลังฉาก แม้เกมที่เอติฮัดสเตเดียมเมื่อคืนนี้จบแบบไม่มีสกอร์ครับแต่หลังสิ้นเสียงนกหวีดมีเหตุการณ์เดือดเล็กน้อยครับอลิงบลาวฮาแลนด์หัวหอกของแมนซิตี้ไปกับกาเบรียลมากรันเยสครับแนวรับของอาร์เซนอลประทะคารมกันเล็กน้อยจนกระทั่งเป๊ปเองต้องเข้ามาคลี่คลายนะครับ ยังไงก็ตามเนี่ยต้องบอกว่าเป๊ปนะครับเจอเสียงวิจารณ์จากช็อตก่อนหน้านั้นซึ่งดูเหมือนว่าเขาไม่พอใจบางอย่างเข้าไปติวเข้มกับแจ็คกรีลิชที่ถูกเปลี่ยนตัวลงมาในช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายนะครับทางด้านของริชาร์ดคีก็แสดงทัศนะกลางห้องส่งนะครับขณะทำหน้าที่นักวิเคราะห์เขาบอกว่าอ่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยควรเก็บการแสดงออกแบบนี้ไว้ในห้องแต่งตัวมันเป็นพฤติกรรมที่น่าเบื่อมากแถมทุกอย่างก็ทำเพื่อสร้างภาพออกกล้องเท่านั้นว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าจะออกโรงและบอกให้ทุกคนรู้ถึงความผิดของลูกทีม เป๊ป กวาร์ดิโอล่าควรเดินลงไปในอุโมงค์ก่อนค่อยทำแบบนั้นกับกรีลิชและความจริงก็คือเขาไม่สมควรลงไปในพื้นที่สนามด้วยซ้ำไป อันนี้คือสิ่งที่ริชาร์ดคีครับได้พูดถึงเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับ ระหว่างให้สัมภาษณ์หลังเกมครับเป๊ปเองยังไม่ได้มีการเปิดเผยถึงสาเหตุนั้นครับแต่ย้อนกลับไปในช่วงต้นซีซั่นเกมชนะเบอร์ลี่ สามศูนย์ เขาทำคล้ายกันกับเออร์ลิง บลาวฮาแลนด์ซึ่งทางฮาแลนด์ก็บอกถึงเบื้องหลังก่อนหน้านั้นครับพูดไว้เมื่อเดือนสิงหาคมฮาแลนด์บอกว่า ผมค่อนข้างหงุดหงิดที่เบรนาโดไม่จ่ายบอลให้และเป๊ปเองแค่เข้ามาอธิบายให้ผมเข้าใจว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น ผมเห็นด้วยกับเป๊ปเขามี passion ความซื่อสัตย์และตรงไปตรงมาผมชอบมากที่เรากำลังนำอยู่ สองศูนย์ แถมปีที่แล้วเป็นทริปเปิลแชมป์แต่เขายังคงทำแบบนั้นกับผม อันนี้คือสิ่งที่ฮาแลนด์นะครับเคยพูดไว้ถึงเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาครับแต่เมื่อคืนมันมีจังหวะที่นะครับไปสอนแจ็คกรีลิชครับไปติวเข้มครับในสนามจังหวะนั้นนะครับก็กูรูหลายคนก็อาจจะไม่พอใจครับทำไมไม่ไปคุยในห้องแต่งตัวอะไรเงี้ยก็หลังจบเกมแล้วทำไมถึงไปพูดแบบนั้นกับนักเตะเนี่ยที่ในสนามครับมันดูแบบไม่มืออาชีพอะไรทำนองนั้นนะครับ ทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับจังหวะนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม